ก็มาทักทายนะครับ มาสวัสดีครับ คู่นี้ก็เป็น หลานเจ้ามหานครนะครับ คู่นี้ผมจะเปิดไว้ 2,000 รวมส่งผู้เมียนะครับ ใส่แม่จะเป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับโกโก้ปีใหม่ทายุเมะนะครับ มหานครเสือดำ VIP นะครับ ก็ชื่นชอบก็ทักได้นะครับ เบอร์โทรก็ 0821648653 นะครับ ID Line ก็ทักตามเบอร์ได้นะครับผม สนใจก็ทักมานะครับ โทรสอบถามได้นะครับผม สวยนะครับ สนใจก็ทักได้นะครับ ผู้เมียแพ็คคู่นะครับ 2,000 รวมส่งนะครับ หรือว่าแอดไลน์ส่วนตัวมาก็ได้นะครับ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ